That way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops. Drop top. Drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
คุณกำลังพบเจอปัญหานี้ใช่ไหม เล่นสู้คนอื่นไม่ได้ ไอ ดี ไม่โหด เรามีทางแก้ ต้องนี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี by TALAY-TALAI ซื้อขาย ไอ ดี ปลอดภัย ไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ
Okay.
Aloha สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผม TALAY-TALAI Studio วันนี้ก็ความจริงจะไม่อยากเปิดโมนาโกครับ แต่มีทองเหลืออยู่สองร้อยก็จัดกันเลยครับโมนาโกตัวที่อยากได้ก็นี่ครับผม อืมเบเยเดอร์ตัวหนึ่งแล้วก็โกโลวิน อิสมาลาซา แล้วก็ตัวนี้ครับ แบ็กตัวนี้ตานเยอะนะบาโลตูเล่โอเค ไปครับ ไม่ต้องรีรอคลิปเรา ไวๆไปเลยครับผมอย่างกับมาม่าบอกตรง เข้ามาปุ๊บปุ๊บเปิดปั๊บปั๊บไปเลย เพราะเราเดี๋ยวจะมีแนะนำนักเตะให้ท้ายคลิปนะครับ ว่ารีวิวพลังแต่ละตัวว่าตัวไหนดีเอ้ยมาเว้ยเบอร์สองว่ะใช่ไหมเออกองหลังไหมขอให้เป็นตัวที่ใช่ครับ ก็ข้ามไปดู เออเดี๋ยวนี้ดีตัวนี้ดีเก้าหกโอเคครับ อีกแพ็คหนึ่งเลยลองไวสุขข้ามอิสไมเซเลมานีอิสลามเซเลมานีโอเคครับ ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูรีวิวค่าพลังกันท้ายคลิปเจอกัน ตัวแรกครับเป็นเบนเยดเดอร์ครับผมตัวนี้ก็โอ้โหเรื่อง stat นี่มันเด่นพอตัวเลยนะครับ ก็เป็นกองหน้าที่เลี้ยงบอลดีนะครับดูจากค่าของ dribbling นะครับ ที่หรือเลี้ยงบอลนะครับอืมที่สูงถึงเก้าสิบสี่เลยนะครับ รวมๆเออเก้าสิบสี่แล้วก็เกมรุกมันใช้ได้นะครับ แต่มันเล่นรุ่นตั้งเตะไม่ดีนะครับ ก็อาจจะไม่นิยมเท่าไหร่นะครับครับ เอาไปเล่นตั้งเตะอะไรอย่างนี้ แต่ถามว่าตัวนี้เอาไปเป็นกองหน้าตัวหลักดีไหมมันยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับอ่ามีความเร็วครับใช้ได้แล้วก็ stamina ไม่เยอะนะครับ เข้าขั้นกลางๆเลยดีกว่านะครับ stamina ประมาณนี้ เรื่องของพลังแฝงนะครับ ก็เล่นแตะแตะไปมาได้แล้วก็ยิงนอกกรอบ side ได้ดีนะครับ จับบอลจังหวะแรกยิงได้ดี แล้วก็มี skill super sub แล้วก็ส่งบอลไม่ดีนะเว้ยแต่ผ่านบอลได้ดี เออ ก็ประมาณนี้ครับผมก็ไม่รู้จะยังไงนะครับ กับเบนเยเดอร์ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อมาครับเป็นผู้รักษาประตูครับ ตัวนี้อาจจะออกอ่านชื่อผิดๆหน่อยนะครับ อ่านว่าเบนจามินเลคอมเต้ป่ะ เออ ผิดขออภัยนะครับ ลองไปหาดูแล้วมันไม่มีชื่อภาษาไทยอ่ะ เออ ก็ตัวนี้ ถามว่าใช้ได้ไหมมันยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ในเรื่องของ อ่าความสูงไหมเออมันอาจจะ มีผู้รักษาประตูคนอื่นๆนะครับ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องความสูงของผู้รักษาประตูก็ ลองใช้ได้ครับ มันก็มียิงเยิงอะไร กระโดงกระโดดมาแล้วก็ goalkeeping ก็ เยอะนะครับ เก้าสิบเจ็ด รวมๆ แล้วก็มีอื่นๆที่ ตันก็พอมีนะครับ อันหนึ่ง Reflex อืม โอเคครับ ไปดูตัวต่อไป ตัวต่อมาเป็นกองกลางตัวรับครับติเอมูเอบากาโยโกโอ้ ตัวนี้ตังเก้าหกเลยนะ คือต้องบอกว่าตัวช่วงนี้สองแพ็คนี้กองกลางเด่นมากๆนะครับ กองกลางจะเป็น ตัวที่ stat เยอะมากๆ กองกลางตัวรับนี่เมื่อก่อน ไม่ได้ stat เยอะขนาดนี้นะ เออ มันจะมีช่วงนี้ก็จะมีอ่า บุสเกตมี อ่าของลิเวอร์พูลอ่ะอ่า จำชื่อไม่ได้ของลิเวอร์พูลตัวอะไรนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับที่ เก้าสิบหก นะครับ เป็นกองกลางตัวรับนะ ย้ำว่าตัวรับ ฟาบินโยลิเวอร์พูลฟาบินโยโอเค มี man marking interception มันจะมีอ่าอะไรแย่งบอลเข้าสกัดบอลอะไรดี แล้วก็นี่มีความดุดันนะครับ ผมจำสลับกัน เออ นั่นแหละ แต่มันก็ เหมาะสำหรับการเป็นกองกลางตัวรับนะครับสองพลังแฝงนี้ แต่มันก็ไม่ได้เยอะนะพลังแฝง คือมีพลังแฝงเด่นๆก็เด่นๆไปเลยนะครับสามอัน อืม ดีทุกอันพลังแฝง เรื่องของ stat ก็ เล่นได้ทั้งเกมแน่นอนครับผม stamina เยอะขนาดนี้ส่งบอลเป็นกองกลางที่ส่งบอลดีนะครับ เป็นกองกลางที่เดเดทอยเยอร์ด้วยก็นั่นแหละ นักสู้ครับ <laughs> อาจจะมีการเล่นเกมสวนกลับที่ใช้ได้นะครับ เพราะเรื่องของการเลี้ยงบอลก็พอมี แล้วก็การยิงก็ พอได้นะลูกตั้งเตะอาจจะแบบจุดยิงอะไรประมาณนี้เออยิงไกลอะไรงั้นอ่ะเออได้นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับบากาโยโกอเล็กซานเดอร์โกโลวินครับผมตัวนี้ก็เป็นกองกลางอีกแล้วเห็นไหมคือกองกลางที่ stat จะเยอะมีเยอะนะครับอืม ตัวนี้เป็นกองกลางที่เอ่อเรียกได้ว่าเป็นส่งบอลดีมากๆนะครับ ก็ แต่เป็นการส่งบอลสั้นนะส่งบอลไกลไม่ดีนะ <laughs> ดูไปดูมาส่งบอลไกลมันแปดหกวะเนี่ย คือทำมาให้เหมือนว่าตัวนี้เป็นการ ส่งบอลไกลไม่ดีนะครับอืม ก็เรื่องพลังแฝงก็นั่นแหละครับผ่านบอลดี one touch first time shot จับบอลดีเล่นบอลแรกได้ดีนะครับยิงบอลแบบไม่ต้อง ถึงพื้นก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ยิงไกลดีด้วยแล้วก็ เรื่องของความเร็ว มีนะครับออกตัวดี stamina ประมาณนี้อาจจะ ฝืนเล่นได้ทั้งเกมได้สบายๆนะครับอืม เรื่องของการยิงก็ดีครับเป็นลูกตั้งเตะดี เกมรับไอ้เกมบุกไม่แย่นะครับแปดสิบเจ็ดถ้าเรื่องของกองกลางนะครับ เรื่องของการเลี้ยงบอลดีการส่งบอลดีกองกลางมันก็น่าจะใช้ได้แล้วนะเลี้ยงบอลแล้วก็ส่งอย่างเดียวครับ ไม่ต้องไปถึงยิงหรอกครับยิงให้เรื่องของกองหน้าทำมัน ต่อมาเป็นกองหน้าอีกตัวครับ อิสลามซาลิมานี่ครับ ตัวนี้ก็โอ้โห ถามว่าดีขนาดนั้นไหม มันเป็นสายหม่งจ๋าๆเลยนะครับ อิสลามซาลิมานี่ตัวนี้ก็มี heading ไงไหม สายหม่งจ๋าๆก็ first time shot น่าใช้ได้ครับ super sub อีกแล้วนะครับ คือมึงจะไม่ให้ใครมาเป็นกองหน้าตัวหลักเลยนะครับ ใส่ super sub มาคือเล่นครึ่งหลังเล่นได้ดีตลอดลงมายิงเลยนะครับ อืมก็เรื่องของการหม่งบอลตัวนี้เด็ดโดดเด่นมากๆครับผม แล้วก็การเล่นบอลที่ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่ การส่งบอลสั้นก็พอมีครับ ส่งบอลไกลแย่ ความเร็วไม่มีเลยนะ เนี่ยแปดห้าก็ออกตัวยิ่งแย่ไปใหญ่เลย เจ็ดสิบเก้า เออ ประมาณนี้ครับผม ซาดิมานี่ ถ้าไม่เปิดได้แล้วไม่จงใจใช้จริงๆก็อาจจะไม่มีคนใช้เลยนะครับ หรือต้องเป็นคนที่ชอบจริงๆแบบครึ่งหลังเอามาเปิดมงอะไรเงี้ย เออ ตัวนี้โอ้โหชื่ออ่านโคตรเท่ โฟเด บาโลตูเล่ เออ ไม่ผิดแล้วเว้ย เป็น Offensive Fullback ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบ็กอีกตัวหนึ่งที่โคตรน่าสนใจเลยนะครับ ตัวนี้ stat เท่ากับพวกอ่าจอร์ดี้อัลบา ดาวิดอาราบาเลยนะครับ อืม จอร์ดอะไรของไอตัวนั้นนะที่มันจะเก้าหกเหมือนกันนะครับ เออ และตัวนี้นะครับ พลังแฝงหนึ่งนะครับ pin pinpoint crossing นะครับ อาจจะเป็นการเหมือนงาน cross ball ไหมเออ ผมว่างั้นนะ เพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันคือพลังแฝงอะไรนะครับ หาหาไม่เจอนะ เออ ก็เรื่องของการส่งบอลนะครับ ไม่แย่นะ ไม่แย่ ถามว่าเป็นแบ็คก็ส่งบอลขนาดนี้มันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ดีจนจ๋าๆอย่างนั้นนะครับ เรื่องการเล่นบอลพอมีเรื่องของความเร็วนี่ เร็วมากๆครับตัวนี้ เออ เร็วมากๆ balance ดีด้วยนะ ชนได้อะไรได้นิดๆหน่อยๆ อายุเพิ่งยี่สิบสองครับ มีอนาคตแน่นอนตัวนี้ เออ กระโดดเยอะนะครับ แต่กระโหม่งไม่ดี กระโดดไปงั้นๆแล้วกระโดดก็กาอากาศโดนผลักออก แต่โอ้โห จากหกสิบแปด เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบเก้า แล้วมาเก้าสิบหกเลย แปดสิบแปด แล้วแหละ เก้าสิบหก เลยตัน โอ้โห เยอะมากครับตัวนี้ ต่อมาเป็นเห็นไหม ไปหาชื่อมาแล้วนะเว้ย จิวกูเลโม อะไรสักอย่างอะไรก็มาริปาน <laughs> ผิดขออภัยนะชื่อนำอ่ะ เออ คือลองไปหาชื่อมาแล้วนะครับ ว่ามันชื่อว่าอะไรครับ กิวเลโมไหม เออ กิวเลโม อะไรเงี้ย แล้วก็มาริปานนะครับ ตัวนี้เป็นกองหลังนะครับ ก็อาจจะไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะเรื่องของเกมรับมันไม่มีเลยนะครับ มี man marking ครับ อ่า แล้วก็ heading มงบอล แค่นี้ครับ แค่นี้เลย <laughs> ลองเปิดใจใช้ได้ครับ ถ้าใครอยากใช้จริงๆทำ full team ก็ลองใช้ได้ครับ อืม ต่อมาเป็น โฟฟาน่านะครับ ตัวนี้ก็กองกลางอีกแล้วนะครับ บอลทองด้วยนะครับ ตัวนี้ ถามว่าบอลทองแล้ว stat เป็นยังไงนะครับ stat ถือว่าสมดุลเขียวปีเลยนะครับ นี่เห็นไหมเขียวหมดเลย ขึ้นฟ้าอันนึงแล้วก็ยังมี เล่นอย่างนี้ได้ด้วย แล้วก็เรื่องของการกระโดดดี <laughs> พลังแฝงก็นั่นแหละแค่นั้นแหละ เป็นกองกลางสไตล์ box to box โอเค ก็ รีวิวประมาณนี้ครับผม สั้นๆ ง่ายๆ ก็ อาจจะรู้มั่งไม่รู้มั่ง แต่ก็แนะนำได้ว่าตัวไหนมันดีไม่ดีนะครับสำหรับผมความเข้าใจสำหรับผม โอเค เจอกันคลิปต่อไปครับ
โอวิริยาทำไมคุณถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณได้ใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำไมทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง